สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินรายการโดยคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะดิฉันอาจารย์นิตยาศรีบรมนะคะเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะท่านสามารถติดตามรับชมรายการของเรานะคะได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร NURADIO นะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญท่านเดิมของเรานะคะอาจารย์น้ำฝนแว้นแควนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องอะไรคะอาจารย์
วันนี้ก็จะคุยกันเรื่องของสัญญาณเตือนโรคเบาหวานค่ะ
ค่ะโรคเบาหวานนะคะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่คนสมัยนี้นะคะพบกันได้บ่อยมากเลยนะคะเนื่องจากสภาวะสังคมในปัจจุบันของเรานะคะเปลี่ยนแปลงไปนะคะจะทำให้เราเนี่ยต้องรีบเร่งอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วเราเนี่ยจะลืมเอาใจใส่สุขภาพของตนเองนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะไม่รู้เลยนะคะว่าตนเองเนี่ยเป็นโรคเบาหวานนะคะนอกเสียแต่ว่านะคะไปตรวจสุขภาพนะคะถึงจะรู้ตัวว่าเป็นโรคเบาหวานค่ะอาจารย์
ค่ะ
ปัจจุบันนะคะโรคเบาหวานเนี่ยได้แบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะซึ่งโรคเบาหวานเนี่ย ทำให้ ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยสูงขึ้นนะคะวันนี้ท่านอาจารย์น้ำฝนนะคะจะมาให้ความรู้กับเรานะคะว่าโรคเบาหวานจะมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างนะคะอาจารย์คะโรคเบาหวานคืออะไรคะอาจารย์
ค่ะ โรคเบาหวานนะคะเกิดจาก ตับอ่อนของเรานะคะสร้างฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินได้น้อยหรือว่าไม่สามารถสร้างได้เลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มีหน้าที่นะคะ ดึงน้ำตาลเข้าไปใช้ในเซลล์นะคะเมื่อไม่มีฮอร์โมนอินซูลินหรือว่ามีไม่เพียงพอเนี่ย
ค่ะ
น้ำตาลก็จะอยู่ในกระแสเลือดนะคะแล้วก็ถูกกรองที่ ไตแล้วก็ถูกขับออกมาที่ปัสสาวะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งโรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังนะคะที่รักษาได้ไม่หายขาดนะคะ
ค่ะ
รวมถึงเป็นโรคทางพันธุกรรมติดต่อมาจากบรรพบุรุษได้ด้วยนะคะ โรคเบาหวานเนี่ยไม่ใช่แค่ทางพันธุกรรมอย่างเดียวพฤติกรรมของเราก็เกี่ยวนะคะอาจารย์
ค่ะ
ก็คือถ้าเรารับประทานอาหารที่มี หวานมากเค็มมากมันมากเนี่ยค่ะก็จะทำให้ร่างกายเป็นเบาหวานได้เหมือนกันเนาะหรือว่าการรับประทานยาบางชนิดเนาะก็จะทำให้เป็นเบาหวานได้เหมือนกันนะคะซึ่งเบาหวานมี2ชนิดนะคะก็คือชนิดที่พึ่งอินซูลินและชนิดที่ไม่พึ่งอินซูลินนะคะ
ค่ะ
ที่พบได้บ่อยก็จะเป็นไม่พึ่งอินซูลินนะคะที่คนทั่วไปจะเป็นกันก็คือร่างกายเราผลิตอินซูลินได้น้อยลงแล้วก็หรือว่าผลิตมาแล้วแต่ว่าดื้อต่ออินซูลินนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเบาหวานชนิดที่ไม่พึ่งอินซูลินค่ะมีความรุนแรงน้อยกว่านะคะแต่ก็พบได้บ่อยขึ้นในวัยเด็กและวัยหนุ่มสาวปัจจุบันนี้จะพบได้เยอะขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งในอดีตนี่จะพบในคนที่อายุมากกว่า40ไปแล้วนะคะแต่ปัจจุบันก็จะพบได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วในเด็กเราจะพบเบาหวานชนิดไหนมากเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์
ถ้าเป็นในเด็กส่วนใหญ่ก็จะเป็นชนิดพึ่งอินซูลินก็คือเกิดความผิดปกติตั้งแต่เกิดเลยก็คือร่างกายไม่สร้างอินซูลินนะคะ
อ๋อไม่สามารถสร้างอินซูลินได้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบาหวานชนิดที่1เนาะไม่พึ่ง
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่
ไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เลยนะคะ
ค่ะใช่
อาจารย์ค่ะแล้วอาการของโรคเบาหวานเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
อาการนะคะที่พบได้บ่อยๆเลยก็คือปัสสาวะบ่อยขึ้นนะคะหิวน้ำบ่อยขึ้นเนื่องจากเวลาที่น้ำตาลเนี่ยอยู่ในกระแสเลือดนะคะก็คือเลือดเรามีความเข้มข้นมากขึ้นใช่ไหมคะก็
ค่ะ ค่ะ
จะทำให้เราปัสสาวะออกมาเยอะนะคะก็เมื่อขาดน้ำร่างกายก็จะทำให้หิวน้ำบ่อยนะคะซึ่งเมื่อระดับน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ปกติอาการเหล่านี้ก็จะลดลงนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อาการที่2นะคะคือน้ำหนักลดเนื่องจากเวลาที่ร่างกายมีน้ำตาลในกระแสเลือดสูงแต่ว่าไม่สามารถเอาไปใช้ในเซลล์ได้นะคะก็ร่างกายก็จะคิดว่า ร่างกายเราขาดน้ำตาล
อืมค่ะ
ดังนั้นก็จะไปหาแหล่งน้ำตาลจากแหล่งอื่นๆเช่นสลายไขมันสลายกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทำให้คนที่เป็นเบาหวานน้ำหนักลดลงนะคะก็คือดูผอมลงนะคะ
อืมค่ะ
อาการที่3นะคะก็คือหิวบ่อยกินจุบจิบนะคะเนื่องจากอาการเหล่านี้เกิดจากที่ว่าเรารู้สึกเหมือนร่างกายเราขาดน้ำตาลน่ะค่ะก็จะทำให้ต้องการพลังงานทำให้เรารู้สึกหิวนะคะก็จะ
อืมค่ะ
คนเป็นเบาหวานก็จะกินบ่อยนะคะกินตลอดเวลานะคะ
ค่ะ เพราะว่าร่างกายเอาน้ำตาลไปใช้ไม่ได้ถูกไหมคะก็เลยทำให้เราหิวบ่อยเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันที่4นะคะเกี่ยวกับผิวหนังคนที่เป็นเบาหวานก็มักจะมีผิวแดงแห้งแตกคันนะคะซึ่งเกิดจากที่ร่างกายดื้อต่ออินซูลินนะคะแล้วก็จะทำให้ผิวหนังบริเวณข้อพับต่างๆนะคะมีรอยคล้ำได้นะคะบริเวณคอขาหนีบรักแร้เนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
บาดแผลหายช้าอันนี้เป็นสัญญาณที่ แสดงว่าน้ำตาลสูงมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะซึ่งเวลาที่น้ำตาลสูงเนี่ยหลอดเลือดส่วนปลายนะคะจะมีการไหลเวียนเลือดได้ไม่ดีโดยเฉพาะบริเวณเท้านะคะเมื่อเกิดบาดแผลขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็จะหายช้านะคะเนื่องจาก
อ๋อค่ะ
พวกเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวไหลเวียนไปยังบาดแผลได้น้อยนะคะ ดังนั้นก็เวลาที่เราเป็นยังไม่เป็นเบาหวานก็อย่าให้น้ำตาลในเลือดเราสูงนะคะหรือว่าถ้าเป็นเบาหวานแล้วก็จะต้องรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่ปกติค่ะบาดแผลก็จะหายเร็วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่6ก็คือติดเชื้อราได้ง่ายนะคะเชื้อที่พบบ่อยๆเลยก็คือเชื้อแคนดิดาซึ่งจะชอบเกิดนะคะมักจะเกิดในผู้ป่วยเบาหวานเพราะว่าความต้านทานโรคเนี่ยจะลดลงรวมทั้ง อย่างที่บอกก็คือแผลหายช้าอยู่แล้วเลือดไปเลี้ยงบริเวณหลอดเลือดส่วนปลายได้น้อยอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทำให้เชื้อราเหล่านี้ชอบเจริญในที่อุดมไปด้วยน้ำตาลนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นก็คนที่เป็นเบาหวานอาจจะเกิดการติดเชื้อราบริเวณช่องคลอดได้นะคะถ้าติดเชื้อก็จะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อรานะคะ
อืม ก็คือมีน้ำตาลในเลือดสูงนะคะเชื้อโรคก็เลยชอบใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจากอาการที่อาจารย์บอกมายังมีอาการอื่นๆอีกไหมคะอาจารย์
ยังมีอีกนะคะก็คือ
ค่ะ
อาการอันที่7ก็คืออ่อนเพลียอารมณ์ฉุนเฉียวก็คือเวลาที่น้ำตาลในเลือดสูงแต่น้ำตาลในเซลล์ต่ำนะคะก็คือร่างกายก็จะรู้สึกหิวนะคะรวมทั้งทำให้กระทบต่อภาวะอารมณ์ทำให้
ค่ะ
คนที่เป็นเบาหวานอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะฉุนเฉียวเหมือนคล้ายๆโมโหหิวนะคะอารมณ์จะแปรปรวนแต่ถ้าน้ำตาลอยู่ในระดับปกติก็จะอารมณ์ดีขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
อันที่8ก็คือมองไม่เห็นมองไม่ชัดตาพร่ามัวนะคะก็เนื่องจากหลอดเลือดที่อยู่
อืม
ในดวงตาของเราค่ะเป็นหลอดเลือดขนาดเล็กนะคะเมื่อน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยก็จะทำให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงจอประสาทตาค่ะทำงานได้ไม่ดีและเกิดความเสียหายนะคะ
อืมค่ะ
และทำให้อาจจะมองไม่เห็นแต่ถ้าเป็นระยะยาวนี่อาจจะตาบอดได้เลยนะคะ อันที่9ก็คือชาตามปลายมือปลายเท้าจาก ระบบประสาททำงานได้ไม่เต็มที่จาก น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยค่ะทำให้การทำงานของปลายประสาทต่างๆนะคะทำงานได้ลดลงจึงเกิดอาการชาปลายมือปลายเท้านะคะส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูงน้ำตาลในเลือดสูงก็คือเป็นภาวะที่ทำให้คือปกติคนเราเนี่ยจะมีค่าน้ำตาลเมื่องดน้ำงดอาหาร8ชั่วโมงนะคะอย่างน้อย8ชั่วโมงจะมีค่าน้ำตาลในเลือดอยู่ที่99มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดสูงกว่า126มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเนี่ยอาจจะเสี่ยงหรือว่าอาจจะเป็นเบาหวานนะคะก็ต้องไปตรวจซ้ำให้ละเอียดนะคะ
อืมดังนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีหรือว่าการตรวจร่างกายเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากเลยนะคะอาจารย์เพราะว่า
ใช่ค่ะ
จะช่วยเราเนี่ยในการประเมินว่าเราเนี่ยเข้าสู่ภาวะเบาหวานแล้วหรือเปล่านะคะเสี่ยงต่อเบาหวานหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ฟังนะคะจะเห็นได้ว่าอาการของเบาหวานนะคะจะมีสัญญาณเตือนอย่างที่อาจารย์น้ำฝนนะคะ ได้เล่าให้เราฟังนะคะหลายอาการเลยอย่างเช่นน้ำหนักลดนะคะปัสสาวะบ่อย รู้สึกหิวนะคะอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายนะคะรู้สึกว่าชาปลายมือปลายเท้ากินอาหารได้จุมากขึ้นนะคะหรือว่า เวลาที่มีแผลแล้วนะคะแผลหายช้านะคะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณเตือนของโรคเบาหวานนะคะ
ค่ะ
การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเบาหวานเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเลยนะคะพฤติกรรมที่ทำให้เกิดเบาหวานนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะเกิดจากการที่รับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะคะอย่างเช่น ขนมหวานอาหารที่มีรสหวานจัดนะคะหรือว่าอาหารที่มีแป้งแล้วก็ไขมันปริมาณที่สูงๆนะคะอย่างเช่น เนื้อสัตว์ติดมันนะคะหรือว่าเป็นอาหารกลุ่มที่เป็นอาหารกลุ่มทอดที่ใช้แป้งนะคะอันนี้ก็ทำให้เกิดการสะสมของไขมันนะคะแล้วก็จะส่งผลให้เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานนะคะนอกจากนี้นะคะ วิธีการป้องกันหรือว่าหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้เกิดเบาหวานเนี่ยเราสามารถลดน้ำตาลลดอาหารที่มีไขมันสูงรวมถึงลดระดับความเครียดก็สามารถป้องกันเบาหวานได้ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือท่านที่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้ตับนะคะเสื่อมคุณภาพแล้วก็ทำให้เกิดเบาหวานได้นะคะสุดท้ายนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมนะคะเกี่ยวกับโรคเบาหวานบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะตอนนี้โรคเบาหวานพบได้เยอะมากนะคะแล้วก็เป็นโรคที่อยู่ใกล้ตัวมากๆนะคะซึ่งก็พบในคนที่อายุน้อยลงขึ้นเรื่อยๆนะคะดังนั้นเราก็ควรจะใส่ใจในการป้องกันดีกว่าแก้ไขนะคะก็ควรจะออกกำลังกายนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ลดอาหารที่หวานนะคะลดความเครียดนะคะรวมถึงตรวจสุขภาพอย่างที่บอกนะคะคือควรจะตรวจตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพื่อที่จะได้ป้องกันและก็แก้ไขได้ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ
ค่ะ
จะได้ไม่เป็นเบาหวานกันค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะรายการรักไม่รู้โรยของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์น้ำฝนแว้นแคว้นนะคะที่มาพูดคุย
ค่ะ
ในรายการของเรานะคะหากท่านผู้ชมนะคะมีข้อติชมนะคะสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงนะคะมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันอาจารย์นิตยาศรีบรมนะคะและทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรายการของเรามาโดยตลอดนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ